ก็ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะครับ ฝนในเขตภาคอีสานนะครับ วันนี้วันที่ เก้า มิถุนายนนะครับ ส่วนวันพรุ่งนี้เรามาดูฝนอีกทีหนึ่งนะครับว่า พรุ่งนี้จะมีฝนที่เขตไหนบ้าง แต่พรุ่งนี้ วันที่สิบนะครับ บอกได้เลยว่ามีฝนตกหนักหลายพื้นที่ นะฮะเพราะฉะนั้นพี่น้องชาว ชาวนานะครับ เตรียมตัวรับฝนกันนะครับอ่ะเรามาดู นะครับว่ามีจังหวัดไหนบ้างนะครับ ตอนนี้คืออัปเดตนะครับในวันพรุ่งนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ยมีฝนตก ที่ภาคเหนือนะครับ กระจายเบาๆ นะเป็นหย่อมเล็กๆแถวจังหวัดเชียงรายนะครับ แล้วก็จะมีที่ ภาคอีสาน นะช่วง ก่อนเที่ยงนะครับประมาณ สิบเอ็ดโมงเนี่ยนะครับ แถว ศรีสะเกษนะครับ อาจจะมีสุรินทร์บางส่วนนะเบาๆนะศรีสะเกษอาจจะมากหน่อย อุบลศรีสะเกษนะติดๆแถวน้ำยืนแถวนั้นนะครับ แล้วก็มีที่ภาคตะวันออกนะก็มี หลายจังหวัดเลยนะครับ แต่ที่ฝนจะมากหน่อยก็คือจันทบุรี ส่วนระยองชลบุรีนะครับฉะเชิงเทราสระแก้วมีนะครับมีฝน อันนี้คือช่วงประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกานะครับ ย้ำนะครับพรุ่งนี้ฝนเยอะนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูช่วง สิบสามนาฬิกาเลยนะครับเห็นได้ว่า ภาคเหนือฝนก็เริ่มหนาตัวขึ้นนะครับมีตกหนัก บางพื้นที่คล้ายๆกับวันนี้เลยนะครับ นะแต่ว่าก็เป็นฝนหย่อมเล็กๆนะหย่อมเล็กๆนะฮะเป็นบางอำเภอนะฮะ ก็มีทั้งเชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงรายมีหมดเลยนะครับ นะแต่ว่าไม่ทุกอำเภอนะแต่ว่ามีแน่ๆนะครับ นะพิษณุโลกอะไรพวกนี้มีนะครับ แต่ไฮไลท์วันนี้นะครับจะอยู่ที่ บริเวณภาคตะวันออกนะครับฝนจะหนัก ภาคตะวันออกเนี่ยนะฮะช่วงประมาณบ่าย บ่ายสองนะครับฝนจะหนัก สระแก้วเนี่ยหนักหน่อย ฉะเชิงเทราเนี่ยพวกนี้นะครับ นครนายกปราจีนบุรีเนี่ยนะฮะแล้วก็มี ภาคกลางนะครับแถวนคร กาญจนบุรี นะครับมี ส่วนตรงกลางเลยนะครับก็มีฝนกระจายเบาๆนะครับไม่ว่าจะเป็นชัยนาทสิงห์บุรี นะครับ อ่างทองลพบุรี นะครับอันนี้คือฝนช่วงประมาณ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา นะครับแต่กลางตอนล่างนะครับแถวอยุธยาฝนก็จะเพิ่มมากขึ้นสระบุรี ครับ อีสานจะเน้นไปที่อีสานตอนใต้นะครับช่วงประมาณ บ่ายสองถึงบ่ายสามนะก็เน้นที่อีสานตอนใต้ นะครับก็ไล่มันตั้งแต่อุบลศรีสะเกษสุรินทร์นะครับบุรีรัมย์นครราชสีมา นะครับแล้วก็จะมีที่ขอนแก่น นะครับ ชัยภูมินะครับอันนี้คือช่วง สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะครับส่วนภาคใต้นะครับ ก็มีฝนนะที่ สุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็นครศรีธรรมราชนะ แล้วก็ นราธิวาสนะครับยะลานะครับมีฝนอยู่ ต่อไปนะครับช่วง สิบ หกนาฬิกานะครับ เห็นได้ว่า สิบหกนาฬิกาเนี่ยนะครับฝนในภาคกลางก็จะเพิ่มมากขึ้น ในเขตภาคกลางตอนล่างนะครับภาคกลางเนี่ย ฝนเพิ่มมากขึ้นเลยนะครับไล่ตั้งแต่นครสวรรค์อุทัยธานี เพชรบูรณ์ลพบุรีนะฮะ สิงห์บุรีอ่างทองพวกนี้นะครับมีฝนนะ กรุงเทพและปริมณฑลก็พอมีนะครับแต่ว่าไม่ไม่มากเท่ากับภาคกลางที่อยู่ด้านบนของกรุงเทพ นะครับรวมทั้ง สระบุรีนครนายกเนี่ยพอมีฝนอยู่ นะครับ ส่วนอีสานตอนใต้ก็มีนะนครราชสีมาบุรีรัมย์ สุรินทร์นะฮะศรีสะเกษบางส่วน นะครับ อีสานตอนใต้นะครับมีฝนนะฮะฝนหนักด้วยนะครับแถวสุบุรีรัมย์เนี่ย ฝนจะค่อนข้างหนักนะฮะพรุ่งนี้ นะครับอาจจะ แผ่มาที่สุรินทร์ด้วยนะฮะพรุ่งนี้ฝนก็จะมีมากหน่อย นะเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวนาเตรียมตัวนะครับในวันพรุ่งนี้ <coughs> ต่อไปนะครับช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา อ่า สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานะครับเปลี่ยนใหม่ ฝนจะมากขึ้นเลยนะครับในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับตกเกือบทุกจังหวัดนะครับย้ำนะครับแต่ว่าไม่ได้ทุกอำเภอนะแต่ตก อาจจะมีเว้นๆหน่อยก็คือแถว หนองคายนะครับแต่ว่าจังหวัดอื่นเนี่ยตกเกือบหมดเลย นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ทุกอำเภอนะแต่ตกตกหลายจังหวัดมาก นะฝนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ส่วนภาคเหนือฝนก็เยอะนะครับนะช่วงค่ำๆนะ ประมาณหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มเนี่ยฝนเยอะนะครับภาคเหนือภาคกลางมีหนักบางจังหวัดเลยนะครับ โดยเฉพาะแถว ลพบุรีเนี่ยนะฮะกับเพชรบูรณ์ฝนเยอะๆหน่อยนะครับรวมทั้ง นครสวรรค์นะเตรียมตัวนะครับ ส่วนค่ำๆภาคตะวันออกฝนน้อยนะครับนะจะเน้นที่อีสานกลางแล้วก็ภาคเหนือ นะภาคใต้ค่ำๆฝนก็แทบไม่มี นะเพราะนั้นพี่น้องอีสานพี่น้องภาคกลางพี่น้องภาคเหนือนะครับค่ำๆ พรุ่งนี้นะครับเตรียมตัวรับฝนนะตกหนักหลายพื้นที่เลยนะครับ ช่วง สองทุ่มนะฮะอีสานฝนก็ยังเยอะนะครับโดยเฉพาะอีสานตอนใต้อุบลศรีสะเกษ สุรินทร์นะครับรวมรวมทั้งอีสานตอนกลางนะครับ ขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดนะ หนองบัวลำพูอุดรธานี นะช่วงสองทุ่มฝนเยอะนะครับภาคเหนือก็ฝนกระจาย นะครับ สามสี่ทุ่มฝนก็ยังเยอะนะฮะ ที่ภาค อีสานนะครับโอเคนะครับ